สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมชายขาเลาะนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสงกรานต์นะครับ เราก็จะเดินทางไปเที่ยวริมทะเลระยองกันสักหน่อยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับ ไปเที่ยวริมทะเลสักหน่อย แต่วันนี้เราจะไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า Ford Escape ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็บรรทุกของขึ้นเรียบร้อยแล้ว สัมภาระขึ้นเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันไปนะครับ เจอกันครับ
ไปครับ ตอนนี้เตรียมตัวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดระยองไปหานอนริมทะเลนะครับ คลายร้อนหน่อยช่วงสงกรานต์นี้ อยู่บ้านคนเดียวก็เหงา หาสถานที่เที่ยวใกล้ๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่ โอเคครับ ไปกันครับ ไปครับ ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ มุ่งหน้าบางนา Go to ระยอง ตอนนี้เรากำลังมุ่ง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนะครับ กาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตก แต่เราจะมุ่งหน้าไปที่บางนา อขอขอบคุณการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้ ให้ประชาชนวิ่งกันฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เยี่ยมมากๆเลย ทำให้เราประหยัดค่าทางด่วนไปได้หลายร้อยบาทนะครับ ทั้งไปทั้งกลับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มุ่งหน้าไปต่อครับ
ช่วงวันหยุด เทศกาลก็มีข้อดีอย่างหนึ่งครับ คนออกไปต่างจังหวัดกันหมด เราออกทีหลังถนนก็จะโล่งเป็นพิเศษ ภาพที่เห็นนี้ไม่ใช่ความเร็วจริงนะครับ เป็นภาพคูณ สอง เพื่อลดเวลาในการรับชมนะครับ จะได้ไม่เบื่อกัน ครับตอนนี้แผนการเดินทางของเราก็เปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องสาวน้องชายและญาติที่ระยอง และพากันไปที่ริมทะเลพร้อมๆกันนะครับ ตัดภาพมาถึงสี่แยก พี เอ็ม วาย จังหวัดระยองเลยนะครับ ตอนนี้เจ้าถิ่นของเราก็นำหน้าแล้วนะครับ รถตู้คันสีขาวน้องสาวเองนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็หนีเข้าเส้นทางลัดนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าลงสู่หาดแสงจันทร์ ทางนี้ดีที่สุด มาถึงแล้วครับ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเรียบร้อย น้องสาวกำลังตำส้มตำสุดแซ่บ ส่วนเจ้าน้องชายอีกคนก็กำลังย่างหมึกกระดองนะครับ วันนี้เราจะเป็นวันที่สบาย ไม่ต้องลงมือทำเอง ก็ปล่อยให้น้องสาว ให้น้องชาย เป็นคนลงมือทำ เราแค่เป็นผู้ควบคุม <laughs> ก็วันนี้ก็สบายๆนะครับ มีน้องชายน้องสาวเป็นคนลงมือทำ ส่วนเด็กๆตอนนี้ก็ลงเล่นน้ำกันแล้ว เป็นชายหาดโค้งเว้านะครับ หาดแสงจันทร์ เพราะว่ามีเขื่อนกั้นน้ำทะเลนะครับ ก็ส่วนผู้ใหญ่ก็เริ่มหาอะไรทำอะไรกินกันไปเรื่อย ตามประสาวันหยุด ครอบครัวบรรยากาศครอบครัวก็จะเป็นแบบสบายๆชิลๆนะครับ เป็นกันเองทุกคน นี่ครับหมึกกระดองไซส์ใหญ่ ผมรอกินตัวนี้
วันนี้เรามีพ่อครัวหน้าใหม่มานะครับ กินได้ก็กินนะครับ เหมือนเดิมสโลแกนของเรา นี่เราจ้างจ้างแม่ครัวมาตำส้มตำ
น้องสาวผมเองครับ ชื่อน้องหนำหวึง เห็นแบบนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าน้องสาวผมตำส้มตำอร่อยมาก ส่วนเสื้อชมพูนี้ก็คือคุณป้าของผมเองครับ คนนี้เป็นคนที่เลี้ยงผมมาจนโตจนถึงทุกวันนี้ ต้องขอบคุณอีกครั้งครับคุณป้า แล้วก็คุณลุงที่นั่งอยู่ด้านขวามือกำลังซอยข้าวอย่างอร่อยอร่อย
นี่ลูก
ป้าลงมาเล่นด้วยกันไหม
ฉลาดนะ
ป้าถ่ายอยู่เหรอ
ครับสุดท้ายนี้เราก็จะฝากบรรยากาศยามค่ำคืนของริมทะเลไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะกลับไปนอนกันที่บ้านนะครับ เพราะว่าที่ริมทะเลนักท่องเที่ยวเยอะเกินไปอันตรายเกินไปสำหรับเด็กๆ พรุ่งนี้เราจะพาผู้เฒ่าผู้แก่ ไปแกงกันที่วัดละหารไร่และวัดหนองกลับครับ
ว่าไงครับ คืนนี้ คืนนี้เราไปนอนไหนกันดี
นอนนี่แหละ
นอนที่นี่เหรอ แกเอาเต็นท์มาเหรอ
นอนในรถ
นอนในรถ
คลิปต่อไปเราจะพาผู้ใหญ่ไปแกงกันที่วัดนะครับ ตามไปดูนะครับ